ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับเขยหล่าทุ่งอีสาน สิพามาเบิ่งฮังมิ้มที่ผมมันพ้อไว้ครับ ว่ามันสิมีน้ำบ่เดี๋ยวสิมาล่นเบิ่งกันเบิ่งนำกันเลยครับ ว่ามันสิ ปล่อยถิ่มไว้ประมาณจัก15มื้อได้ครับ ประมาณนั้น15 16มื้อบ่ถึง20มื้อครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวมาเบิ่งว่า มันสิสร้างหัวน้ำบ่ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยครับเดี๋ยวสิพา รถเบิ่งก่อนมาเบิ่งไปนำกันเลยครับ ใกล้สิค่ำแล้วแสงอาจสิบ่ปานใดเด้อครับผม นี่ครับ ใบไม้ใบเดียวพอครับผม โอ้หัวน้ำเต็มครับพี่น้อง ครับผมน้ำเต็มเพื่อเที่ยวนี้ ครับผมจำเป็นต้องเอาละครับ น้ำเต็มน้ำเต็มครับผมหัวน้ำงามๆเลย เบิ่งครับพี่น้อง หัวน้ำเต็มเป๊ะ ทุกครั้งนะครับก่อนเที่ยวต้องล้มควันก่อน ถ้าบ่ล้มควันนี่ก็คือว่าล่ะครับเดี๋ยวโดน เอาใส่ควันเข้าไปแล้วเราก็ ตัดได้เลยครับ ครับเรามาตัดกันเลยครับ หาอยู่หากินครับ ถิ่นอีสาน เราต้องเคลียร์ พวกเศษพวกหยังออกเพราะว่าบางเทีมันติดทางมัน แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ขออนุญาต พี่น้อง เห็นไหมครับ หางงามครับหัวน้ำก็งาม โอ้ยน้ำหวานเต็ม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าด้วยครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆหัวน้ำเต็มครับผมหัวน้ำกำลังงาม15 มื้อครับ ถึง20 มื้อ ได้เลยครับ ครับผมเคลียร์แม่กันเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าด้วยครับสิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆเอาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ครับผมเคลียร์แม่กันเลยครับ ครับผม น้ำหวานเต็มครับ ห้างกำลังกินเลยครับ ครับผมอาจารย์คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ